สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับนาย Big Bang เช่นเคยนะฮะ วันนี้ลงกับยุคมืด เข้ามาทันนะฮะ ลง2รอบก็พอแล้วดู ว่าทำไม ซากยอดถึงต้องโหดนะฮะ ต้อง ที่เคยประกาศแล้วมีคนด่า ผมบอกถึงบอกเอาม่วง3ขึ้น อย่าดูภายใน10นาทีแล้วไม่กดเพชรด้วยนะฮะ จะเล่นให้ดูกัน เดี๋ยวขอกดบัตรหน่อยเนาะ สักนิดนึงจะได้เร็วๆ รู้สึกจะลงคลิปเยอะมากเลยผม ถ้ามีกระตุกก็ ผมใช้ Wi-Fi อยู่นะฮะ พอดีลงคลิปอยู่ด้วยนะ ผมจะไม่ ได้ไปพยายามมันจะไม่เป็นตัวถ่วงเขานะฮะ อันนี้ธนู2คนเลย แต่พูดถึงถ้ามีเนี่ยเนโคคนนึงมันจะลดคนนึงใช่ไหม ถ้ามีมารก็จะลดพายุคนนึงแอด ถ้าแอดมี2ตัว พูดถึงมันก็คนนึงบัฟไปเลยนะฮะ ส่วนผมก็เป็นสายโจมตีก็ได้นะฮะ อ้าว อะไรวะ แป๊บเดียวจบ โอ้โห รีบไปไหน โอ้ย แต่พูดถึงผมตาลายนะเนี่ย อย่าดูเวลาข้างๆได้เลยนะฮะ ว่าเล่นกี่นาที เฮ้ย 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 รอกันบ้างสิ ธนูนี่ยิงเร็ว ไฟลวกเหลือเกินนะฮะ เดี๋ยวไปดูคลิปเก่าก่อน เดี๋ยวไม่แน่ลบคลิปเก่าทิ้งนะฮะ แนะนำให้ม่วง3ขึ้นนะฮะ ในทีม เมื่อกี้ ไอ้พวกในเซิร์ฟมันกวนส้นตีนอะไรกันไม่รู้ แม่งพอจะทีม เอ้า พอลงธิดา เสือกทีมไปยอด เอ้า รอลงซากยอดทุกคืนนะเนี่ยผมอะ ความจริง จริงๆกลางคืนเนี่ย ลงหาลงซากยอดหน่อย แต่ว่า โหดจะเยอะหน่อยนะฮะ โอ้ย บัฟหมดชิบหายละ เนาะ เอ้า เดือดล่างอีก โอ้ธนูวิ่งเร็วดีอ่ะ มันมี up speed อ่ะ พวกเขาเดินเร็ว โอ้ย เอ้ย รอ Necro กับแอดน้อย มันบินไม่ได้ มีปีกก็บินไม่ได้ อยากให้เขาทำปีกเหลือเกิน เอ้ย มันบินได้นะฮะ คงจะสนุกน่าดู แล้วแบบเสริม skill ใหม่ๆขึ้นมาอย่างเงี้ย ผมว่าเกมนี้ยิ่งน่าเล่นเลย เนี่ยผมอยากขอจบไวๆอ่ะเนี่ย ผมมันขี้เกียจนั่งเสียเวลากับ ซากยอด ประมาณกี่นาทีอ่ะ เอ้าโอ้ไอ้นี่ก็ปืนยิงกระเด็นเหลือเกิน ซากยอดมันเต็มที่อยู่ที่15นาทีอ่ะถ้าแบบว่าคนไม่ค่อยดีแต่เนี่ยถ้าโหดๆเร็วๆอ่ะไม่ถึง10นาทีอ่ะ นะฮะ ผมไม่ค่อยชอบเสียเวลาแล้วผมจะได้ทำอย่างอื่นอ่ะเล่นกิจภายใน2ชั่วโมงเนี่ยเห็นว่าตีสอง ผมว่าอยากให้เสร็จตั้งแต่ตีสองแล้วพอดีผมเพิ่งจะเล่นเสร็จถ่าย ROV มาเสร็จนะฮะ ยังไม่แน่คลิปนี้เป็นลง ทับกับพรุ่งนี้เนาะพอดีผมกำลังจัดคิวด้วย นะฮะพอดี อะไรหลายอย่างอะ เวลามันต้องใช้จำกัดในคุ้มค่าฮะ ทำไมคนใช้แอดเดี๋ยวพูดถึงเดี๋ยวคนจะถามว่าทำไมผมใช้แอดแค่ skill แค่นี้ ใช้เยอะไปก็เท่านั้นครับ มันไม่ค่อย work อะ ที่ work ก็มี 3-4 skill นี้นะฮะ เฮ้ยเวน แอดนี่ดึงบอสได้อะ โอ้โห ให้เข้ามาหาตีตัวเลยเราไม่ต้องขยับไปไหนฟอโอ้ยเหลือ5ชิบหายแล้วยาพอไหมเนี่ย ใช้ถลุนไปแล้ว อย่าพูดถึงจะมารีวิวกับยาอันนี้เนาะเดี๋ยวรอเก็บเพชรก่อน ยิ่งยาถาวรยิ่งดีนะผมว่า กับสำหรับซากยอดนะฮะ โอ้ยติดแม่งเอ้ย ว้าปอมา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  พูดถึงยังไม่ทำความรู้จักในทีมเลยเนาะ มีเกียนแล้วก็อะไรอะมัม โมโมแล้วอะไรที่อ่านว่าวอริเออร์ โมโมวอริเออร์ แล้วก็มาร์ค อะไรวะเนี่ย มาร์คซักกระเบิกมั้ง สักกระบวยเย็นเลยลบ <laughs> เอ้าเฮ้ย ลืมดูแม่งเอ้ย พอดีจัดเพลง เพลงไม่เล่นดีละขี้เกียจลบลิขสิทธิ์กว่าจะทำหลายวันเสร็จ ปาเข้าไป7นาทีแล้วนะฮะ อัดยาวๆ อ๋อยอดขาด2บัตรยอดผมเหลือเฟือตอนเนี้ยลงได้50กว่าครั้งมั้ง ผมลงให้หมด เพราะว่าต้องใช้เหรียญจำนวนมากนะฮะผมไม่ได้เอาไปขุดหรอก เอาไปทำอย่างอื่น เอ้าเฮ้ย ใครกดบัตรหรือเปล่า เข้านาทีที่8แล้วโอ้ย ตัวนี้มันพูดถึงชั้น14เนี่ยแม่งตัวดูดเลือดแม่งไม่ค่อยกดยาถ้าใครไม่ไหวผมให้แนะนำโจมตีธรรมดานะฮะ ถ้างั้นแม่งมานาหมดกดหลอดเท่าไหร่ก็ไม่พอ เนี่ยหายไปละ อ๋อโอเค ไปชั้นสุดท้ายแล้ว ชั้นที่สุดท้ายผมเกลียดที่สุดคือถ้าคนหลายคนสังเกตผมจะ บักไปเลยวับ อุ้ย แม่งเอ้ย เวลาน้ำแข็งมานี่ต้องหนี บางคนก็ไม่ไหวอยู่ดีนะ เลือดเยอะแม่งต้องหนี บางทีผมก็เกือบตายอ่ะ โอ้โห แม่ง แต่หนีไว้ได้ดีที่สุดแล้ว นะฮะ เอ้า มานาหมด เฮ้ย หนีก่อน ฟาว ทุกคนหนีกันหมด อุ้ย วิน อุ้ย เห็นปะ เกือบตายเลย ลดซะ นะฮะ โอเค ชุดนี้ไวเป็นบ้าเลย <laughs> ก็ไว้เจอกัน คลิปหน้าเนาะ สำหรับซากยอดพอดี เป็นไง 10 นาที 30 วิ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ